คืนที่ไม่มีดาวเรื่องราวมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงมีตำนานเล่าขานกันมาว่าในคืนที่ไม่มีดาวจะมีวิญญาณของหญิงสาวที่ชื่อ นางฟ้า ปรากฏตัวขึ้นที่ริมแม่น้ำโดยเธอจะร้องเพลงเศร้าให้ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยิน คืนหนึ่งเมื่อเดือนเต็มดวงถูกปกคลุมด้วยเมฆดำทำให้ท้องฟ้าดูมืดมิดไม่มีดาวส่องแสงออกมาเลยชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ พีทตัดสินใจเดินไปที่แม่น้ำเพื่อหาความสงบให้กับใจที่เต็มไปด้วยความเศร้าเขาเพิ่งสูญเสียคนรักไปเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อพีทเดินมาถึงริมแม่น้ำเขาได้ยินเสียงเพลงเศร้าลอยมาในอากาศเสียงนั้นช่างไพเราะแต่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเขาหยุดฟังและรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เขาเข้าไปใกล้ๆเสียงเพลงนั้น ทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ริมแม่น้ำร่างนั้นมีผมยาวสลวยและใบหน้าที่งดงามแต่กลับมีน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนพีทรู้สึกใจหายและเรียกชื่อเธอว่า นางฟ้า ทำไมเจ้ามาที่นี่ นางฟ้าถามด้วยเสียงที่แหบแห้ง ข้าแค่ต้องการหาความสงบในใจข้าเพิ่งสูญเสียคนที่รักไป พีทตอบด้วยน้ำเสียงเศร้า นางฟ้าหยุดร้องเพลงและมองไปที่พีทความเศร้าของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจข้าก็เคยมีความรักที่สูญเสียไปเช่นกัน พีทรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับนางฟ้าเขาเริ่มเล่าเรื่องราวของเขาให้เธอฟังและในขณะเดียวกันนางฟ้าก็เริ่มเล่าเรื่องของเธอที่ถูกทิ้งให้ตายอยู่ที่ริมแม่น้ำนี้ เมื่อเจ้าสูญเสียคนที่รักไปอย่าให้ความเศร้าครอบงำจิตใจเพราะความรักนั้นจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป นางฟ้ากล่าว เมื่อพูดจบนางฟ้าก็เริ่มลอยขึ้นไปในอากาศและก่อนที่จะหายไปเธอได้ฝากคำพูดสุดท้ายไว้กับพีทจงใช้ชีวิตต่อไปอย่าลืมความรักที่มีให้กัน พีทมองตามเธอไปจนกระทั่งเถยในความมืดของคืนที่ไม่มีดาวเขารู้สึกถึงความสงบในใจที่เริ่มกลับคืนมาเขาตัดสินใจจะใช้ชีวิตต่อไปและเก็บรักษาความรักนั้นไว้ในใจตลอดไป นับตั้งแต่นั้นมาในคืนที่ไม่มีดาวพีทจะมานั่งที่ริมแม่น้ำและฟังเสียงเพลงเศร้าของนางฟ้าเขาไม่รู้ว่าวิญญาณของเธอยังอยู่ที่นั่นหรือไม่แต่เขารู้ว่าความรักและความทรงจำจะอยู่กับเขาตลอดไป